เพื่อถวายวัดเป็นพุทธบูชา
ไหว้พระเสร็จแล้วก็ขอพรนะ
ก่อนอื่นเราก็มาซื้อริโพนะคะไหว้ปู่ก่อน เรามาไหว้ปู่หลิวกันนะคะทุกคน
มาขอพรไปพร้อมๆกันนะคะขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังไปพร้อมๆกันจ้า ขอให้สำเร็จดั่งใจที่เราปรารถนาเลยนะจ้าทุกคนค่ะ
มาจ้าทุกคนเราจะมาขอพร ถึงแล้วจ้า
กันนะคะว่าโชคลาภของเราจะสำเร็จสมหวังหรือเปล่านะคะขอให้ทุกคนสมหวังทุกคนเลยนะคะทุกคนค่ะ
จะร่วมบุญกับทางวัดในการลงเป็นตัวจัดสร้างที่
ก่อนอื่นเราก็มาซื้อริโพนะคะไหว้ปู่ก่อน อ้าวนึกว่าไม่ไม่มารับซะแล้วไปจ้า let's go เดินพัก ก็มองหาอยู่ไง
นะคะทุกคนนี่ค่ะของขวัญปีใหม่ของทางวัดนะคะถ้าใครไปในช่วงนี้จะได้ของขวัญจากทางวัดด้วยนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่กันทุกคนจ้าขอให้สำเร็จ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคนจากที่บ้านแม่กระติบไปถึงวัดนะคะของหลวงปู่หลิวนะคะหรือว่าทุกคนนี่ค่ะของขวัญปีใหม่ของทางวัดนะคะถ้าใครไปในช่วงนี้จะได้ของขวัญจากทางวัดด้วยนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่กันทุกคนจ้าขอให้สำเร็จนะคะทุกคนนี่ค่ะของขวัญปีใหม่ของทางวัดนะคะถ้าใครไปในช่วงนี้จะได้ของขวัญจากทางวัดด้วยนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่กันทุกคนจ้าขอให้สำเร็จ เขาก็จะมีให้ปิดทองแต่ละจุดนะคะแต่แม่กระติ๊บจะปิดทองที่หางของพญาเต่าเรือนนะคะทุกคนคือเราจะมาขอโชคขอราบกันจ้าเรามาดู
เรามาไหว้ปู่หลิวกันนะคะทุกคน
มาขอพรไปพร้อมๆกันนะคะขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังไปพร้อมๆกันจ้า ขอให้สำเร็จดั่งใจที่เราปรารถนากันนะคะว่าโชคลาภของเราจะสำเร็จสมหวังหรือเปล่านะคะขอให้ทุกคนสมหวังทุกคนเลยนะคะทุกคนค่ะ
จะร่วมบุญกับทางวัดในการลงเป็นตัวจัดสร้างที่
เรามาไหว้ปู่หลิวกันนะคะทุกคน
มาขอพรไปพร้อมๆกันนะคะขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังไปพร้อมๆกันจ้า ขอให้สำเร็จดั่งใจที่เราปรารถนา
เพื่อถวายวัดเป็นพุทธบูชา
ไหว้พระเสร็จแล้วก็ขอพรกันนะคะว่าโชคลาภของเราจะสำเร็จสมหวังหรือเปล่านะคะขอให้ทุกคนสมหวังทุกคนเลยนะคะทุกคนค่ะ
จะร่วมบุญกับทางวัดในการลงเป็นตัวจัดสร้างที่
หมดแล้วเหรอหมวย
สัญญา
ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคนจากที่บ้านแม่กระติบไปถึงวัดนะคะ ของหลวงปู่หลิวนะคะ หรือว่า
นะจ๊ะ เอาเลิกเอาชัยนะคะปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ ไปไหว้พระกันจ้า เอาเลิกเอาชัยกันนะคะทุกคนมาไหว้ปู่หลิวกันนะคะทุกคน
มาขอพรไปพร้อม ๆ กันนะคะ ขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังไปพร้อม ๆ กันจ้า ขอให้สำเร็จดั่งใจที่เราปรารถ
ก่อนอื่นเราก็มาซื้อริโพนะคะไหว้ปู่ก่อน ไปเดิน เดิน
วัดไร่แตงไทยแตงทองจ้า นี่ค่ะ ก็เดินทางกันเลยไป
คนเยอะมาก หมดแล้วเหรอหมวย อ้าวนึกว่าไม่ไม่มารับซะแล้ว ไปจ้า let's go เดินทาง เอาไม่เห็นเหรอ นู่นนะไปนู่นก็ได้นะ ก็มองหาอยู่ไง
เพื่อถวายวัดเป็นพุทธบูชา
ไหว้พระเสร็จแล้วก็ขอพรนะ
ก่อนอื่นเราก็มาซื้อริโพนะคะไหว้ปู่ก่อน ไปเดิน เดิน
กันนะคะว่าโชคลาภของเราจะสำเร็จสมหวังหรือเปล่านะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังทุกคนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
จะร่วมบุญกับทางวัดในการลงเป็นตัวจัดสร้างที่
นะจ๊ะ เอาเลิกเอาชัยนะคะปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ ไปไหว้พระกันจ้า เอาเลิกเอาชัยกันนะคะทุกคน
วัดไร่แตงไทยแตงทองจ้า นี่ค่ะ ก็เดินทางกันเลยไป
นะจ๊ะ เอาเลิกเอาชัยนะคะปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ ไปไหว้พระกันจ้า เอาเลิกเอาชัยกันนะคะทุกคน
เขาก็จะมีให้ปิดทองแต่ละจุดนะคะ แต่แม่กระติบจะปิดทองที่หางของพญาเต่าเรือนนะคะ ทุกคน คือเราจะมาขอโชคขอราบกันจ้าเรามาดูขนาดเลยนะจ้าทุกคนค่ะ
เราจะมาขอพร
ก่อน
อื่นเราก็มาซื้อริโพนะคะไหว้ปู่ก่อน
นะคะทุกคนนี่ค่ะของขวัญปีใหม่ของทางวัดนะคะ ถ้าใครไปในช่วงนี้จะได้ของขวัญจากทางวัดด้วยนะคะ ทุกคน สวัสดีปีใหม่กันทุกคนจ้า ขอให้สำเร็จ
เขา
ก็จะมีให้ปิดทองแต่ละจุดนะคะ แต่แม่กระติ๊บจะปิดทองที่หางของพญาเต่าเรือนนะคะ ทุกคน คือเราจะมาขอโชคขอราบกันจ้าเรามาดูขนาดเลยนะจ้าทุกคนค่ะ
จะมาขอพร
วัดไร่แตงไทยแตงทองจ้านี่ค่ะ ก็เดินทางกันเลยไป
เหมือนเดิม นิโมลัง
คนเยอะมาก ไปเดิน เดิน ขอให้มีโชคมีลาภกับทุกคนเด้อนี่จ้ะ เอาไม่เห็นเหรอ นู่นนะไปนู่นก็ได้นะ
ไปกันเลยจ้า
ถึงแล้วจ้า ไปเดิน เดิน
นะคะทุกคนนี่ค่ะของขวัญปีใหม่ของทางวัดนะคะ ถ้าใครไปในช่วงนี้จะได้ของขวัญจากทางวัดด้วยนะคะ ทุกคน สวัสดีปีใหม่กันทุกคนจ้า ขอให้สำเร็จ
เอาไม่เห็นเหรอ นู่นนะไปนู่นก็ได้นะ ไปเดิน เดิน เรามาไหว้ปู่หลิวกันนะคะทุกคน
มาขอพรไปพร้อม ๆ กันนะคะ ขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังไปพร้อม ๆ กันจ้า ขอให้สำเร็จดั่งใจที่เราปรารถ
หมดแล้วเหรอหมวย ก็มองหาอยู่ไง
ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ทุกคนจากที่บ้านแม่กระติบไปถึงวัดนะคะ ของหลวงปู่หลิวนะคะ หรือวนาเลยนะจ้าทุกคนค่ะ
จะมาขอพร
นาเลยนะจ้าทุกคนค่ะ
จะมาขอพร เอาไม่เห็นเหรอ นู่นนะไปนู่นก็ได้นะ เอาไม่เห็นเหรอ นู่นนะไปนู่นก็ได้นะ ไปเดิน เดิน